มาดิ ไม่ต้องรับรับล่อล่อ สวัสดีครับผมสวัสดีวัยรุ่น Free Fire สายลงหนึ่งสี่ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น skill ตามพี่นนท์ยูไดนะครับผมเมื่อสี่ปีที่แล้วนะก็เป็นคลิปตามนี้เลยนะครับผมเซต skill ก็จะมีตามนี้เลยนะแอนดูอาล็อกฟอร์ดแล้วก็มิเกลนะครับผมก็เป็นเซตนี้เลยนะมาดูซิว่าเซตเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยที่เขาเล่นเล่นกันเนี่ยจะโหดในปัจจุบันหรือเปล่านะไปชมกันในเกมกันเลยครับผม พีคสุดเดือด อุ้ยซ้ายขวาหน้าหลัง เยี่ยตีหนึ่งเลย โอ้โหย แบบนี้มันต้องเจอกับโทก้อนหรือว่าแม็กเซเว่นหรือว่าซองอื่นๆมีโฮเมอร์ซะด้วย มาเล่นเปิดก่อนเลยวะ ใจเย็นเพื่อน เพื่อนเราดูเหมือนอุ้ย สวยดี เพื่อนเราบวกเลยว่ะ สวยมาดิ โอ้ยไม่หมดไม่หมดไม่หมด เพื่อนโดนเก็บไปสอง เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ขอตั้งหลักก่อน สองตีนะนี่ มาดิ สองตีแล้วไง โดนพี่เปิดไปดิมาดิ มาดิ
Triple kill.
โฮเมอร์ก็ช่วยไม่ได้อุ้ยมาอีก มาอีกก็ตายอีก มาอีกนะ สวยหมดตี ห้าคิวไปดิ มาอีกก็ตายอีกครับผม แฟงเก้นตายนี่ เก็บหมดครับผมตัวนี้คืออมตะ ฆ่าไม่ตาย ถูกสร้างมาด้วยด็อกเตอร์โดเรมอน
ของอยู่นี่
ไม่ใช่ด็อกเตอร์เวก้าพัง
ของอยู่นี่
ของเต็มพี่บอกแค่นี้แหละ ไม่จอดไม่จอดไม่จอด
ไปตรงนั้น
ขึ้นไม่ได้นะ เรียบร้อยดับไปดิ โอ้โหไม่โดนเลย
ไปตรงนั้น
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ขอตัวนี้พี่ขอพี่เจอ สวย หัวแตก หัวแตก หัวแตกครับพี่
Unstoppable!
ได้มาละคิวที่หก
ขอโทษ
คือตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดคนแล้วนะ
ไปตรงนั้น
รถมาอีกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ชุบเพื่อนเหรอ โอ้โห สวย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 มันไม่เห็นด้วย
ขอบคุณนะ
สวยเอาดิ ขอปัญญาแป๊บนึงมีหลายตัวนะ
Rampage!
เรียบร้อยสวย
Killing spree!
เอาดิเอาดิเอาดิ
ของอยู่นี่
หมดยัง
ของอยู่นี่
สองตัวในวงสวยพี่สวย
Killing spree!
ด้านบนด้วยนะ
ไปตรงนั้น
อุ้ยด้านบนสี่เอาดิเรียบร้อยมาชุบเพื่อนใหญ่ชุบเพื่อนใหญ่โอ้โหปืนผมช้าว่ะ
พบศัตรูแล้ว
สวยอ้าวไปไหนอะสวยถือว่าใกล้วงอยู่เหลือไม่เยอะแล้วเหลือสิบสี่คนอ้าว
ขอของหน่อย
ใจเย็นๆ เฮ้ยมันไม่โดนไอวอลเลยเหรอ สวยละมีตัวแจม สวย วิทันเฉย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันตามมาแน่เชื่อผม อ้าว สวยแล้วไง โอ้โห โอ้ โอ้โห สามตัวถ้าสองตัวเกือบไหวแต่ว่าไม่ไหวอยู่ดีอ่ะโอ้โหสามตัวนี่จบเลยนะก็ได้มาสิบคิว
skill cooldown อยู่
ใจเย็นเพื่อน ไปด้านหลังผมมีตัว อ่าพันยาก็พันดิ มาดิ มันจะอ้อมหรือเปล่า อ้อมโดนนะ ไม่อ้อม อ้าว โอ้โหโดนพี่ซ้ำเฉยใครยิงวะ นู่นเลยตัวด้านบนเลย
ช่วยด้วย
สวย
Double kill.
ช่วยด้วย
วงฟ้าก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ตายแล้วมันตายหมดเลยมันตายหมดเลยเพื่อน
ช่วยด้วย
อ๋อโทษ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 
คนเรียกกูด้วย ตายตายหมดเป็นดาวแล้วเพื่อน
นึกว่ามีตัวเพื่อนขอโทษ
ต้องมาทันต้องมาทัน ต้องมา
น่าจะทันอยู่นะ สวย
ขอบคุณนะ
แล้วมีตัวชุบซะด้วยนะด้านบน
ช่วยด้วย
ชุบเสร็จแล้ว โดนดิ
Triple kill.
สวยสวยสวย น่าจะตัวนี้นะที่ชุบ หมดยัง สวย
Quadra kill.
โอ้โหกระสุนผมหมด เฮ้ยเกือบนะเกือบนะถ้ากระสุนผมไม่หมดนะ
คิว cooldown อยู่
เกือบตาย ด้านหน้ามีอีกว่ะ ซ้ายมือก็มีว่ะ สองทางเลยตอนนี้ ซ้ำไปด้วยเออ เฮ้ยเพื่อนด้านหลังเบอร์สี่ เราจะตัวเมื่อกี้ อ้าวอยู่นี่นี่เองขึ้นไป
Team Wipeout.
สวย หมดตี้หกคิว วงฟ้าก็เดือดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย สวยๆเลย แล้วเรามาตัวคนเดียวซะด้วยดิไม่มีเพื่อนมาเลยว่ะ มันกี่ตัววะ
มาช่วยหน่อย
น่าจะตัวเดียว สวย อุ้ย ใจเย็นดิ เพื่อนออกมาเพื่อนออกมา
มาช่วยหน่อย
ได้อยู่ มันยิงไม่เลิกเลยเว้ย สวย มาดิ
Rampage.
มาดิ
Killing spree.
ไม่ต้องรับรับล่อล่อ ไม่ต้องรับรับล่อล่อ สวย
Killing spree.
เก้าคิวไปดิ คือถ้าผมคนเดียวเมื่อกี้น่าจะไม่ไหวนะ เพราะหลายตัวเหลือเกินอ่ะ ด้านหลังไม่มีนะ มีเฉย แล้วโอ้โห สวย เรียบร้อยไม่สวยเลย อ่าเพื่อนชุบเรียบร้อยดีมาก แล้วถามจริงผมทำอะไรได้ ชุบมาผมทำอะไรได้ ใจเย็นนะเพื่อนอย่ารีบขึ้นมา เอาแล้วไง โอ้โห เกิน เองก็เกินไป เหลือแค่เบอร์สองคนเดียวตอนนี้จะทำยังไง ใช้เครื่องดีดจะดีดไปไหน ดีดเข้าวง นี่ดีดไปแล้ว เจอตัวหรือเปล่าบ้านย่านหน้าจะมีตัวไหม อ้าวอ้าวเอาไงเอาไงเอาไง จะมีที่อื่นมาด้วยหรือเปล่า เรียบร้อยโดนเจ็บเจ็บเลยเอาไงเรียบร้อยครับผมล้ม ชุบไม่ได้เพื่อนซ้ำโอ้โห จบไปที่สี่เก้าคิวก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ skill เซตนี้นะถือว่าเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม